สี่ราศีดวงการงานกำลังไปได้ด้วยดี โอกาสดีๆเข้ามา ทำอะไรก็สำเร็จมีแต่คนคอยช่วยเหลือ คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงการงานกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกรการงานน่าพอใจได้รับการสนับสนุนที่ดีจากทั้งหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานราศีพฤษภการงานถือว่าน่าพอใจ ทำงานเร็ว อาจมีลัดขั้นตอนไปบ้าง แต่ผลยังออกมาดี ราศีพิจิก การงานความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม เบื้องต้นสำเร็จและกำลังวางแผนในอนาคต ราศีธนูการงานเวลาดีๆไม่ได้มาบ่อยๆ อยากเสนออะไรขอให้รีบเสนอ มีโอกาสสำเร็จสูงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอทคอม เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง สิบ คำถามเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า